สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจอกันอีกครั้งครับกับ Speed Drifters ครับ ก็วันนี้ผมจะมาไต่ rank กันเหมือนเดิมครับ ก็คือตอนนี้ผม rank ยี่สิบเก้าแล้วครับ ก็สูงขึ้นไปอีก step หนึ่ง เดี๋ยวขอเวลาสักครู่ครับผม ก็ มาเจอกันสนามตอนนี้เป็น Polar Freeze ครับผม ถ้าอ่านผิดไงก็ขออภัยด้วยครับ ก็ สนามนี้ผมขอเปลี่ยนรถคู่ใจครับ จะเป็นรถ Moonlight Goddess ครับที่ว่าลองมาใช้คันนี้ดูว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเพื่อนๆมาติดตามกันเลยครับ ว่าจะเข้าโพเดียมขึ้นได้ยืนแท่นไหม ครับผม สนามที่แล้วก็พลาดท่าไปได้อันดับสองครับ สนามนี้หวังว่าจะได้ที่หนึ่งไปครับ เริ่มแล้วครับ ไปเลยครับผม ก็สตาร์ทมาแล้วครับผม เกาะกลุ่มกันอยู่ drift ปื๊ดไปครับ Moonlight จะทำให้ผิดหวังไหม ไปครับ ครับเบียดอึดอ่า drift ไปเทอร์โบ ไปครับ ปืดไปครับ ตามอยู่ครับตอนนี้ อยู่ที่สองครับ ไปครับผมเทอร์โบติดเออทางตรงนี้ไม่พลาดแน่นอนครับ ไป ซัดยาวๆ เหินไปแล้วครับ ผัดกันแซงอยู่ครับตอนนี้ไปครับผม ปืด ตามไปตอนนี้ตกมาที่สองครับ ก็อย่าให้ทิ้งห่างกันไปครับผมที่สองสาม สี่ตามมาเรื่อยๆครับ เหินมาครับอัน ไปครับ ปืดทางลัดผมไม่เอาครับ เดี๋ยวตกหลุมอีกไปครับ ตอนนี้ขึ้นมาที่หนึ่งครับผมไป ยาวๆครับทางตรงเทอร์โบปืด ปืดทิ้งอยู่นิดเดียวครับไป ขอให้ทิ้งนานๆทิ้งยาวๆไปเข้ารอบสองแล้วครับไป ปืด นำต้องนำให้ตลอดครับกลัวจังเลยครับพลาดเหมือนคราวที่แล้วไปปืดไป ปืด ต้องอาศัยเทอร์โบหน่อยมาแล้วชนสกินนี่สกินหน่อยนั่นนั่นนั่นเสียเวลาเลยเนี่ยไป โอ้ยเสียเวลาจริงๆครับมาตามมาตุตูดเลยครับ ไป ยาวๆโดนไปแล้วตอนนี้อ่ะเนี่ยตกเลยครับไปปืด ยาวๆครับปืด ไป ตกมาที่สามแล้วตอนนี้ไป เทอร์โบ เทอร์โบไม่มาครับนายโตไปก่อนครับนายตัดไปปืด ไป ไม่เอาครับไปไป อาศัยคนอื่นพลาดครับเราเราเล่นแบบง่ายๆไปปืด ไปครับ ทำงานเทอร์โบปื้อทางตรงขอ ปื้อเห็นแล้วครับเห็นก้นลายๆครับที่ที่หนึ่งไป ปื้ดเวลามาแล้วครับเจ็ดหกไปเข้า finish ครับผมได้ที่สองครับผมจบที่สอง สถิติสองนาทีสี่ครับผม เข้าเป็นอันดับสองก็โอเคครับ ไปสกิดตอนโค้งอีกแล้วครับผม ทำให้ตามกันมาทันเลยครับ พลาดเล็กพลาดน้อยประจำเลย นี่ครับยืนโพเดียมกันไปครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับไว้สนามหน้า ค่อยแก้ไขกันแก้ตัวกันไป เก็บแต้มกันไปครับขึ้นที่สอง ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันจนจบนะครับผม ไว้เจอกันใหม่สนามหน้าครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับผมอย่าลืมกด ซับสไครบ์กดกระดิ่งนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ